สวัสดีนะผู้ชม สบายดีสบายดีพี่น้องปกปายเบิดสุขุสุขคนพี่น้องจ๋าบรรยากาศตอนสายๆหลังจากที่ฝนตกลงมาทั้งคืน ตอนนี้ก็แปดโมงกว่าแล้วเนาะแปดโมงครึ่งแล้ว ฝนก็ยังตกอยู่เด้พี่น้องเมื่อคืนนี่ฝนตกแฮง มื้อนี้ก็สิพากันมาเฝ้าโต่งเบิดมื้อล่ะเขาเจ้ามาเฝ้าตั้งแต่เมื่อคืนเนาะอำมาลาเขาสาวร้อยเบาอ่อย บ่มีฮังก็มามื้อเช้าเนี่ย เจแหลกหางลงมา เดี๋ยวเราจะยกโต่งอีกครั้ง ป่าตอนนี้ก็ลงหลายพี่น้องหลังจากที่ ฝนบ่ได้ตกมาตั้งโดนเนาะ อืมทางนี้ยกโต่งแล้ว อันนี้นะคือขังป่าเด้ มาดูท่านผู้ชม เรากำลังจะยกโต่งเนาะเมื่อแน่เนี่ย น้ำในแห้งพอสมควร แต่บ่แห้งทลอบที่แล้ว อายา
เอาคืนเธอเลยป้า มาป้า
ยายแหละยายแหละเอาขึ้นเทิงพี่
บอสอดทางหลัง
บอพี่เอามาข้างไว้เทิงข้างฟังนี่
เฮ้ทางพี่ทางพี่ อ้าวหลังหัก
เบิ่งใน
ถ้าจะไปซิ่ว
ปลาแล้วก็ยกยกแยงนี่ เนาะ
เอาไปซิ่วไปใส่เบส
เอากระต้องกระถังมา
มาโฮมาเฮลเลยถอ
วู
ยามตกปีสองพันยี่สิบห้านะจ๊ะ
้ บรรยากาศแบบนี้กลับมาอีกครั้งแล้วจ้า
ปลาจ้า
เหมย เอามาดึงแย่งขึ้น
มาไหมลูกปลาจ้า ปลาจ้า ก็ปลาซิวลงเลย
ปลาท่านผู้ชมโอ้ย
สวย
อย่าพาอย่ามา
โอ้ทางโล
โอ้ ยยกขึ้น
ว้ายยกกันสิมาได้
ว้าว
หลายแห่หลายมา
อุ้ยสะอ่อนปลาเค็งปลารสก็มีปลาซิวกะลงนะจ๊ะ
มีทุกปลา
ใครจะมาตักจ๊ะ
ป้า
อุ้ยตักข้างในมันอันนั้นขอเขาไปตักข้างในพุ่น
ตั้งหากได้ จ้าตัวนี้กว่าอัวยั่วอยู่ ยามได้เทื่อบานละทั้งเดีย ทั้งใหญ่ก็คือส่งถังเนาะเต็มทั้ง
เอาไหม
เดี๋ยวนี้นะเต็มทั้ง
ไปกันเถอะ
ตักได้ปะเยมา
เอาพอตัววัน
เดี๋ยวมันมุดลงคนเดียวก็ไล่ขายเยมาดิ ไว้
มันนักไหน
อาเจ้าเจ้าเจ้าซื้อทางได้พอจิตัก
เออ
เอาเจ้าซื้อทาง
พี่พี่ปอดหัวเข้าไป มันนักก็ได้
พระเจ้า
ปลาจ้าปลา
ไป โอ้
ค่อยๆมัน กระทุงไปสิฮะ
สะออนปลาพี่น้องอันนี้ปลานานะจ๊ะ
ปลาที่ปลาตา
ปานาติปาตา ปานาติปาตาเวรมณีสิคะ
ยังยังพอแล้ว
โอ้ยปลา
เนื้อปลาก็ออกข้างหลังมั้ย
เจอปลาซิวรอบตัวหน่อยเนาะ
เออปลา
ปลาโคใหญ่
มันละนั่น
รอบแรก
ปลาคอใหญ่
แล้ว พอได้ได้อีกดอก
โอ้ยแกมามันเต้นออก
มันต้นทางนะมันเต้นเนี่ยฮะหัวของคน
โอ้ยมันติดทางแล้ว
ไปเอาทางมาใช่ไหม
นี่เจ้ากะยกลง
ทางมาทางมาเนี่ย
อ้า
มันออกแล้วแหละ
โอ้ยมันออกอีกเลย
มันเต็มทางแล้ว
ยายมาบุตรถือนี่ยายพายายพาตายอีกแบบนึง น่ะมันปลาเนี่ย
เอา เอาไว้
ไหนลงทาง
มันติเต้นออกทางนี้นั่น
เอากระหักแล้ว
ตีกันกันแบบนี้ละ
เออคนบอกแล้วว่าค่ะ
ตีกันตอนตักปลานี่
เดี๋ยวเดี๋ยว มามาจับต่อยว่า
เออจับเลยกันมันน้ำอยู่
นานค่ะ
โอ้ยคนปฏิปฏิมันอยู่นี่ปฏิปะข้อมันอยู่นี่
เอาไหมไหมอ๋อกินแบบ
อ่าเดี๋ยวปิดไว้แล้วมันติเต้น
คุณไว้คุณไว้ เออ
หลุดมือลงนี่เลย
ระวังรุดแล้วรุดมารุดตอนจบเอ
เอ้ย มัน
อ
แบกจะโตแล้ว
นี่ระวัง
เฮ้ย
คุณย่างคุณย่าง
ว่าบ่ได้ห่วงเจ้าได้มากห่วงป่า เดี๋ยวทางมา
เรียกมา
บาทมาเบิ่งแน่นี่พี่น้อง บาทหนึ่งเต็มถังพอดีเนาะ เบิ่งแน่ปลารสเนี่ยตัวใหญ่ๆนะจ๊ะ อันนี้ปลาธรรมชาติพี่น้องเบิ่งแน่ อืมเนาะ ปลารส ตัวสดสด สะอ่อนปลาเข็งเนาะ ปลาซิวรอบนี้มีแต่ตัวน้อยบ่ขึ้นรอบนั่นเด้
เบิดเราแม่แยมนะ
เก็บเอ้ย โอ้ พระเจ้า
ออกมาแล้ว
พระเจ้า เฮ้ยอย่ามา
ไปไปแล้ว มาแล้วมาคุมเร็ว
อันนี้ใส่ถังนี่
จะทางแล้วจ้าผู้ออกแล้ว
ใส่ถังเร็ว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 ปลาคอเนี่ยปลาคอมีตัวใหญ่ดอกพี่น้อง
ดอกแตกโมงบาท ทางหน่วยนั่นดิเออทางหน่วย
โอ้ยเยมา ไปเบิร์ดแล้ว เยมาไปแล้วเร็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 ว
โอ้ โอ้
โอ้ยโอ้ย
โอ้ยละจ้า ตัวนี้นะมันเต้นออกแต่มันบัวหาแล้วบอก
อ่า
ไปมาแล้วไปแล้ว
อันนี้ถังป่าด้วยพี่น้องเขาใส่แต่เมื่อคืนเนาะ ปลาเค็งนี่ฮะแยก
แยก
เนี่ยโอเค
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
ว้ายเจ้าพระเจ้า พระเจ้า
ชงของข้าวมาเค็งนะ
เออบอกว่าเอากระมังเอาเอามาวันเอากระมัง
นี่นี่นี่ท่านกับปลาข้อนใส่
เอากระทะมาก่อนจะบอกดอก เดี๋ยวใส่นี่ก่อนจะแยกปลาคอใส่นี่เจ้า เราต้องคัดปลานะจ๊ะ เพราะว่าจะเลือกปลาซิว
ปลาอะไรบางนะเนี่ยฮะ
มันแน่ป่านะไปแล้ว
ออกไปแล้วเจ้า ปลา
น้ำ
เอานั่งทำไม
น้ำมันหอมก่อน
ข้าแต่ทาง แต่ทางฟ้า
นี่แต่ปลาเลยพี่น้องอันนี้ลุงไทยแล้วล้างเอาลงมาเมื่อกี้นี่กินมาค้างไปยังไง มันต้องแยกออก
ปลาก็เอ๊ะมันลาย
เรื่องเดือดแล้วก็
โอ้ยนึงนี่ปลารสนี่แหละ ปลารส
โอ้โหแม่ก่อน
ปิดมือนี่ปลาดุกแม่ข่อยเด้อไฟเสียบปลานกแล้วลงไปเสียบปลาดุก
เอาปลาดุกรอบนี่คือบ่เห็นบอลมีอยู่
มันแจ้งแล้วมันเบิดแล้ว
ปลาดุกกับมันลุกกลางคืน เมื่อคืนนี่เขาได้ปลาดุกบางหลาย
เป็นพันสุด
ปลาข้อนิดหน่อยปล่อยปล่อยว่าได้ลง
แจ้งแล้วมันคือจะมีแต่ปลาเค็งเนาะ
ตอนปลาเค็งปลาเค็งนี่ไม่ตัวใหญ่
ปลาเค็งปลาเค็ง
อุ้ยปลาขาวนะครับนี่ โอ้ โหเจแหละ โอ้
ป้า
ย
โอ้ยไปแล้วนะ มันติดไปไว้สุด
ปิดอารมณ์
ช่วยช่วยช่วย ก็อย่าเทลูก เอาโอ้ท่านท่านมามาเสียมาไกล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  โอ้ไกลเขาใกล้นะ
นี่ ปลาเค็งก็ตัวใหญ่แห้งแต่ปลาคอเนี่ยมีตัวนี้หน่อยเนี่ยมึงเนี่ย ปลาคอแล้วมันจะนั่นน้ำหลังครับ
เอาเอาเอา
ปลาลดค่อย วันนี้พี่น้องปลาลดอีกตัวใหญ่ใหญ่ นี่ตัวหนึ่ง
ก็ได้ด้วย บอ
แต่ว่าปลาดุกเราไม่เห็นลง ไปกันแล้ว เอา
จำที่เลือกเลือกปลาใหญ่ว่าเจ็บแอวแล้วเลือกปลาน้อยแห้งป้า
ไอ้ยา ห่วยแล้วไฟออกเบิดแล้ว
คือได้ค้านเลือกทีละบาทที่เธอ มีคนซ้อนปลา
อันนี้ใส่ปลาหลดนะจ๊ะ ไม่ใช่แหละโอ้ยไปแล้ว
เจ้าก็จะดีเป็นคนที่ที่ผมบ่ทันมองบ่ทันมา
โอ้ย
ได้ มันชิวไอ้นั่นน่ะ
นี่ปลาหลด
เอาเอาเอาหนักกัน
เอาอะไร
มวนทุกสิ่งอย่าง
ยายมา
เต้นหน้าเต้นล่างอยู่
ปลาหลดนะจ๊ะ ปลาคอ ปลาเข็ง
มีทุกชนิดป่าเลย
อีปูก็หลายหลายเลยอีปูนี่ก็เก็บเป็นดอก
เจ้าก็เป็น
เขาจะใส่ใส่น้ำปลา ใส่น้ำปลาเอาน้ำปลาใส่แล้วก็
แม่ยำมีป่าที่น้ามีเขาพี่น้อง ปลาข้อปลาเค็งปลาดุกปลาโรสปลาซิวปลาขาวมน
สวัสดีบ่พี่น้อง รอโอกาสนี้มานานแล้ว
ปูนา
โอ้ยทักกระตุก
โอ้ รถบัสสบาย
ปลาหลด ปลาเข็งนี่มันหนามเด้ เอาบ่พี่น้องจ้าไปปิ้งกินก็ตำบักถั่ว เนี่ย บัดสายๆไม่ให้กับลงหลายเดี๋ยวปลาซิวเดี๋ยวกำลังลง เช้าบ่มีมานะคุบเอาแถวกระแทหน้าเดี๋ยวบักหลายปลาเข็งนะ เดี๋ยวมาเอาถังขาวนี่นะ ใส่ปู โอ้ยสาวแสงมาแล้ว
เอาขนมมาขายโอ้
อ่ะทำขันไป
ยค่ะนี่เด้อ เช้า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 
ฝนตก มามามา
พวกหน้ากับบริเวณเลยเด้อเจ้านี่เด้อ
เอาไปแล้วมันแจกคนมาว่าว่าเราขาย
ขายเด้อ ขายแล้วเมื่อจะเด้อ
เอามาแจก
แม่ค้านี่อย่าโคตรแน่เลยเด้อ
เอามา
เจ๊แล้วไปซื้อเงินมา
เจ็บแต่ก่อน
เซ็นไปก่อน
แค่มันเข้าใจเลย
เออเจ็บหลังเข้าใจเลยบางว่า
ถอยแล้วจ้า ไว้
แม่ค้าก็อย่าโคตรอยู่นะพี่น้องขนาดลงมือนี่ยังมีมานำ
เอ้ยไว้ ไว้ไปถูกป่า ไว้ โอ้ยไปก่อนไหน
เอ่อเมื่อนี้ฝนตกเบิดมือนะบ่ได้ขายของนะก็เลย
โอ้ยอย่าไปกวนมันเจ้า
ออกมาเป่าตรง
ขายของ อ่ะกับขายของคือเก่าแล้วขายของ
คอยสีร่องดอกคนก็ เป็นเพศกับบริญญาได้เรามีแค่ด่านกระดิ่งกะใส่น้ำปลาลงไปใส่ก่อน
มันก็ดิน ฮ่า ไอ้แค่ทำขึ้นอยู่
โอ้ยจะอ่อนเนาะ
ป่าตะวันนะ ป่าตะวัน
เบิ่งได้พี่น้องป่านะ
ตะวันป่าเจ้า
เอาป่าเข้าตัวนั้นนะ
บ่เห็นชื่ออยู่
มันมีชื่อมันอยู่ในท้องแหละวันวัน ถ้ามันห้องมันก็สิห้องว่าวันวันได้ครับ
<laughs>
เอา
ป่า
มันเป็นมีชื่อนี่แสดงของเขานะทำ
มันไร้ชื่อว่ะ
เบิ่งได้ปลาคอนะตัวท่อยังนี่
เดี๋ยวน้องกระตักธนาคารเขาเรียก
ปลาจะอ่อนมันได้พี่น้องรอบเดียวปลาเค็งนะ ยังไม่ได้หมดเอาข้าวดิจะมา
ได้ได้ได้ ได้ ได้
มาดูใกล้ๆปลาเค็งเว้าลืมปลาเค็งเอาลง
ปลาเก่
เบิ่งได้พี่น้องปลาเค็งพี่น้องจ๋า
งปลาเก่งปลาเก่งปลาเก่ง
เออ ใครอยากได้เอฟมานะจ๊ะ
ตัวละห้าบาท
บอกขายด้วยตัวห้าบาท เมื่อแรกนี่มาดูนี่ นี่เนาะอันนี้จะเป็น
บอกอีออกเลยนะ
ปลาซิวเนี่ย เดี๋ยวปลาดุกมันลงกลางคืน มึงได้พี่น้อง
จังเวท
ไม่ได้ปลารดนี่ ปลารดก็ได้หลายตัวอยู่เด้
โอ้ย เจ้าก็ได้เพื่อข่อยสิได้
คิวให้แน่ ตัวหนึ่ง
มึงได้ปลารดนี่พี่น้อง ปลารดก็มีตัวใหญ่เนาะเนี่ย เออ
ไปวันปลาออกปลาออก
วันวัน
ปลานี่
โอ้เขาโตเลย
พอเห็นมันกระโดดหลายตุ่มอยู่
มันก็มีสารพิษ
สวิงกันดิมันบ่ห่มวะ
โอ้ มันใส่ทางยาว
อันทางอันนี้เอามาใส่ป่าดินี่
เอ้ยโอ้ยยังป่า อ้าไปแล้ว
ไล่ขึ้นก็ได้เจ้าแจก
ไม่ปลาดุกเลยวะ ใส่เบ็ดก็เออ
แล้วป่าเนี่ยนะเลือกเป็นก็ได้ เนาะมกแซ่ คัดแยกออกปลาเข็งปลาคอปลารส ปลาดุก
ก็นี่มันตัวน้อยมันตัว
ซ้ำสิกินพี่น้องจ๋าฝนตกบ่ได้แนวกินในบ้านเฮา
ก็เลิกก็เลิกกันที่เราไปแค่มาออกไปตัด เอาตัวน้อยมาไปโง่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 
โอ้ยปล่อยลูกตาเบื่อนี่ แก้วเข้าแล้วก็ ตึ๊บตึ๊บ
ไป เราติดก่อน
เราตึ๊บ ว่าตอนนั้นลงมาก็เอามาปล่อยบ้างหลายๆเลย ขาดหญ้าขาดขาดปลา ปล่อยไปจ้า กินกับอะไรอันนี้ ปลาตัวน้อย
กินไซทุกมุมจ้ะ เวลาไม่เอาน้ำอุ่นนองมันไม่ได้เต็มของคนอุ่นนองมันคอย จับแม่ ยอดติ่ง
หัว แม่มันเนาะ
เออ ตัวใหญ่อย่างนี้เบิดแม่ ที่แม่มันหามันเต็มของน้อง ก็จะงอนมาใจกับป่านย่องคำดูแบบรวด
ขาดจ้าขาด ผู้ใดอยากมกกะมกผู้ใดอยากปิ้งกะปิ้ง ผู้ใดอยากทอดกะทอด
ไปไปนี่นะ
บริษัทของผมมันตับนะ
ตัดไป
นะปลาตัวนี้หน่อยนะเก็บไป มาดูอีกรอบท่านผู้ชม นี่ เบอร์ได้พี่น้อง ปลามีแต่ตัวใหญ่เด้พวน
เอาลงทั้งนี่เด้อบัดนี้
มีแต่อีแม่มันเนาะนี่อันนี้ปลาซิว
จะบุญไปเอานะเอากระทังหันน้ำมาตักน้ำใส่ทั้งตัวนี้
อันนี้ปลาข้อพี่น้องนี่ ปลาข้อก็ได้รอบเดียวได้นี่ รอบเดียว นี่ นี่ เนาะ อันนี้ ปลาลุดกับปลาขาว นะจ๊ะ คัดแยกออกแล้วก็ เอาไปเทแสง ในใช้ทั้งปลาเค็งนะ
ใส่ถุงอย่างนี้ได้ถุงเดียว
โอ้ยมันมันกระลายมันสิตาย
แล้วท่านก็เอาปลาลูกนี่ใส่ทางง่ายแล้วก็ใส่ปลาเค็งตัวนี้
เพราะว่าปลาดุกนะมันบ่ลงแล้ว
ใส่ทางง่ายไหมลูก
มัน
เอามาแข่งไปเฮ็ดได้ไปเนี่ย
ปลาดุกมันมันลายอยู่เนี่ย
หลาย
โอ้ใส่ถังนั่นแล้วบ่ต้องออกดอก
เออปลาเค็งได้สาม
อันนี้ปลาดุกเด้พี่น้อง
ปลาเค็งใส่ถุงกระเทียวมันนั่นเด้
มัน
ไปฟังกินไรบ่
เอาตัวนี้นะใส่ทางง่ายไปยังมาแล้วแล้วมันเต้น
เออปลาเค็งนั่น
เอามาดูแล
อันใด
เออปลาปลาเค็งมันบ่ได้เต้นเนาะ
กระตอกระตอนี่กระตอนี่กระตอเนี่ย
เออ ว้าวว้าว ลงกัน เดี๋ยวถาม
อันนี้นะมิตรปลาดุกเด้พี่น้องจ๋าบ่ได้หักเงียง มันลงกลางคืนเนาะว้า โอ้ยปลาดุกมันหลายเด้ เดี๋ยวเงียงมันปากเนาะอืม อันนี้นะมิตรปลาดุกเนาะ เป็นไตรร้อยโตพุ่นแหละ ปลาดุกนะจ๊ะ อันนี้ปลาคอเอาพาออกดูแสง อันนี้ขังปลาคอ อืม อันนี้มีแต่ปลาคอ
อามวย
ปลาเค็งนะพากันใส่ถังนี่นี่แสงเอาไปเท
จะ เอออาจารย์ไม่ใช่นะ
อันนี้เอาเอาเอาลงหัน
ดีได้เอาไปแช่แล้ว
เทนะระวังมันสิเต้นกายทาง
บ่เปลี่ยนทางสิ
เรียนที่ทางง่ายเนี่ยเทที่ทางง่ายรถมา
ตอนนั้นมันเต้นบ่ถึงได้
ในตัวน้อยได้ค่ะเป็นเรื่องของบ่น่ะ
มีมีทั้งตัวพี่ได้ใช้ทั้งนี้ใช้ทั้งนี้
ฮะ
เลือกอีกบ่
ห้วยหอยเอาไปบ่อย
เลือกกันเนาะเดี๋ยวมันตาย
มาแล้วมันตายไหม
ปลาเค็งนี่เทใส่ถังได้ซะ ปลาเค็งนี่ใส่ถังใหญ่เป็นหยัง
เออเท่
ปลาเค็งมันโบราณถึงขันอยู่ในทักปลาข้อตัวมันตายไว
โบราณนะมันกำลังลงเนี่ยมัน
ออกแล้วนี่เอาปลาอะไร
บ่ค่อยแล้วมันตายเลย
ถุงกระเทียวนั่นก่อนเอาไป เออใส่ตรงกระเทียมก่อนก็ได้บางที
อันนี้กับป่าเด้พี่น้อง
จังว่ากันไหม
พูดอันนี้กับป่านะจ๊ะ นี่ นี่อันนี้ปลายังปลาดุกบ่ ปลาดุกพี่น้อง เบิ่งแน่อันนี้ก็มีแต่ปลาดุก นะจ๊ะอันอันนี้กระสอบปลา ปลาคออันนี้นะปลาคอ เพราะว่าถ้าค้างมองเดียวแล้วมันสิตายเด้
อ่าโทษแห้งปากปาก
มีแต่ถังป่า อันนี้สิค้างป่ายังซะ
อีกทั้งปลาข้อ
สิค้างปลาคอ นี่เบิ่งแน่ป่าลงมาอีกแล้ว อุ้ยป่าทั้งอายกหัวแซวๆอีกแล้ว
ทั้งตัวนี้ปลาข้อลายเติบวัน ลูกทางใหญ่บ่
น้ำน่ะก็บ่แห้งเท่ารอบที่แล้วเนาะ ตอนนี้ก็ฝนปล่อยๆอยู่ แต่ว่าป่าน่ะกำลังลง มื้อนี้ก็คือสิเอาเบิดมื้อแหละพี่น้องเพราะว่า ป่าน่ะมันลงหลายแล้วซุมื้อนี่ แต่ว่าป่าก็บ่ค่อยมีขี้เหงื่อดอกป่าอยู่ในนา
ชอบกินง่าย
ซ้ำสิเอาป่านะพี่น้อง เบิ่งแน่ พอเลือกแล้วแล้วก็ ยกต่อเด้มันลงมาอีกแล้วเหรอแป๊บเดียว พี่น้องจ๋ามาวันนี้ก็สิขอเก็บภาพบรรยากาศในเพียงเท่านี้ ขอบคุณทุกกำลังใจ ไปแล้วท่านผู้ชมมื้อนี้ก็สิพากันปักหลักอยู่นี่ล่ะเนาะเฝ้าตรง ไปแล้ว สบายดี